สวัสดีค่ะ พบกับน้ำพริกอองฟอง ชาแนล ค่ะ มาทำงานที่ใหม่ได้ไม่ทันไรนะคะทุกคนก็ถึงหน้าเทศกาลจับหอยกันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมนะคะเวที มีแคทวอล์กพรมแดงด้วยนะคะทุกคน จับหอยทีนี่ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยนะคะ เขาจะเลี้ยงกันอยู่แปดเดือนค่ะแม่เราเองนะคะก็มาถูกช่วงที่เขาจะจับออกลงสู่ทะเลพอดีเลยค่ะไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้นะคะทุกคนจะเป็นตัวจับนับจำนวนหอยค่ะเมื่อเราเทหอยลงมาแล้วเครื่องตัวนี้ก็จะสั่นทำการสั่นอย่างแรงเลยนะคะไม่รู้ว่าหอยมันเวียนหัวหรือเปล่าเนาะก็จะไหลมาตามสายพานนะคะไหลลงมาตัวนี้ก็จะเป็นตัวนับจำนวนค่ะ เช้าวันใหม่เช้าวันแห่งการจับหอยนะคะทุกคนเราต้องใส่ชุดกันน้ำกันก่อนค่ะ เรานะคะเห็นชุดแล้วเราก็ขำเนาะเราน่ะนึกถึงไอตัวมาริโอทุกคนใครเคยเล่นเกมมาริโอบ้างเหมือนไหมช่วยบอกเราด้วยนะ พอจัดองค์ทรงเครื่องกันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราก็ไปลุยจับหอยกันเลยหน้าตาเจ้าบ่อหอยเป๋าฮื้อนะคะพอปล่อยน้ำทิ้งไปหมดแล้วนะคะก็จะเห็นพับพันนะคะเราก็จะยกพับพันออกให้หมดนะคะไอตัวนี้เรียกว่าพับพันค่ะทุกคนใต้พับพันนะคะเขาเรียกคูพันค่ะจะเป็นกระดานสีดำนะคะตัวหอยเป๋าฮื้อเขาก็จะอยู่ใต้นี้ค่ะ พอเรายกคูพันมาแล้วนะคะเราก็จะมาวางตรงกระดานตรงนี้กันก่อนค่ะทุกคนหอยเป๋าฮื้อนะคะเขาก็จะเกาะคูพันแน่นเลยค่ะทุกคนจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำยาฉีดนะคะเพื่อให้ตัวเขาหลุดลงมาจากคูพันค่ะฉีดเสร็จแล้วก็จะลูดๆตามข้างนะคะที่หอยเขาเกาะกระเทาะกระเทาะกระแทกนิดนึงเขาก็หลุดออกมาหมดแล้วค่ะทำงานที่ฟาร์มนี้ต้องเดินแบบอย่างเดียวเลยค่ะทุกคนแหม ใกล้จะได้เข้าประกวดแล้วเชียวเนี่ย เขาบอกว่าปีที่แล้วนะคะทุกคนหอยไม่ค่อยเยอะค่ะพอมาปีนี้นี่หอยเนี่ยนะคะเต็มบ่อทุกบ่อเลยค่ะทุกคนทั้งอ้วนทั้งตัวใหญ่นะคะอืมดีจ้ะ เห็นว่าจับหอยออกเสร็จแล้วจะมีโบนัสให้ด้วยนะคะทุกคนให้โบนัสเสร็จก็จะพาไปเลี้ยงอาหารที่ร้านอาหารซิดตั้งด้วยค่ะอ้าวสู้เว้ย ปีก่อนๆนะคะเห็นว่าไม่ต้องได้เดินขยุกขยิกหลายต่อแบบนี้นะคะปีก่อนๆนี่ทำทีละแถวรวดเดียวจบเลยค่ะแต่ปีนี้นะคะเหมือนจะเอาบ่อโน้นทีบ่อนี้ทีนะคะทุกคนหอยเป๋าฮื้อนะคะเกาะแน่นขนาดไหนก็ต้องร่วงค่ะทุกคนโดนน้ำยาเข้าไปนะคะแป๊บเดียวค่ะตัวเขาจะร่วงนะคะออกจากคูพันหมดเลยค่ะ พอหอยเป๋าฮื้อนะคะทุกคนตกร่วงลงสู่ตะกร้านะคะหมดทุกตัวแล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนตะกร้าให้เขาค่ะทุกคนยกตะกร้านะคะที่มีหอยเป๋าฮื้อไปอีกฟากฝั่งโน้นค่ะเพื่อที่จะส่งต่อนะคะไปเข้าเครื่องตรวจนับค่ะทุกคนจะมีการตรวจนับเกรดด้วยนะคะตัวใหญ่ไซส์เบอร์หนึ่งก็จะโดนเข้าถุงแดงไปค่ะส่วนตัวเล็กไซส์สองนะคะก็จะโดนแยกออกมาค่ะ มาดูของจริงกันค่ะทุกคนว่าหอยเขาจะเวียนหัวหรือเปล่านะ จากนั้นนะคะถุงแดงก็จะถูกลำเลียงมาเก็บไว้ที่บ่อตรงนี้ค่ะยืนรอโอป้ามาส่งถุงหอยให้นะคะทุกคนโอป้าคนนี้เราส่วนตัวนะคะคิดว่าเหมือนคุณหมอในโกโบริเลยใส่ชุดนี้เข้าไปด้วยแล้วนะยิ่งคิดว่าอุ้ยใช่อะ บ่อหนึ่งก็จะวางถุงหอยอยู่ สามสิบ ถุงค่ะทุกคน ซ้าย สิบห้า ขวา สิบห้า นะคะ จากนั้นก็เกลี่ยๆเขาให้ทั่วถุงหอยค่ะ ตำแหน่งนี้สบายหรือเปล่านะ เอ๊ะ แอบปวดขาปวดแขนนิดๆค่ะทุกคน นั่งเกลี่ยหอยนะคะ นั่งนับถุงหอยวนไปค่ะ ตำแหน่งนี้ โอปป้าก็ดีนะคะ เขาก็จะคอยถามตลอดเลยว่าหิวน้ำไหม มุนจูเซโยไหม เรานะคะก็บอกว่าชันชนาโยไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่ามาเที่ยวหลังนี่ก็เอาน้ำมาให้นะคะ ก็ใจดีมากๆเลยค่ะ ก็จะมีทั้งน้ำเปล่ามาให้นะคะ แล้วก็เป็นน้ำมะม่วงค่ะทุกคน หอยเป๋าฮื้อนะคะ ก็จะถูกวางเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะทุกคน พรุ่งนี้เช้าก็จะมีลูกค้ามารับซื้อนะคะ แล้วก็เอาไปเลี้ยงต่อนะคะ ในทะเลอีกทีนึงค่ะ จากนั้นนะคะก็จะลำเลียงกล่องมาไว้ข้างบ่อค่ะ เพื่อที่จะจัดจำหน่ายตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะทุกคน กล่องนึงเนี่ยก็ใส่สามถุงค่ะ ถุงละห้าร้อยนะคะทุกคน กล่องนึงก็ตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวค่ะ ไปเจอกันตอนเช้าเลยนะคะ เช้าแล้วค่ะทุกคน ตื่นตื่นไปจับหอยออกจำหน่ายกันค่ะ บรรยากาศยามเช้าของที่นี่ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมค่ะ อาจุม่านะคะ กับซาโมนิมคุยกันเจียวจ้าวเลยค่ะ รอลูกค้ามารับหอยค่ะทุกคนอาจุม่านะคะ สองคนนี้เราชอบมากๆเลยค่ะ แกอารมณ์ดีมากๆ
มาแน่ โอ้ยคึกจริงๆฮะเอาเหรอ คึกจริงๆดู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  อะไรจะคึกกัน
ได้เวลาที่ลูกค้ามารับหอยกันแล้วค่ะทุกคน ไปลุยกันเลยค่ะ หกโมงเช้านี่คือหน้าหนาวยังไม่สว่างเลยค่ะทุกคน จะมืดๆนิดนึงนะคะ ทำงานฟาร์มหอยเดินก็ต้องระวังด้วยนะคะทุกคน พื้นไม้นี่ลื่นเอาการทีเดียวค่ะขนเสร็จนะคะก็ต้องยกขึ้นรถให้ลูกค้าค่ะทุกคน แอบได้ยินมาแว่วๆนะคะว่าคันนี้เนี่ย ห้าสิบล้านวอนค่ะทุกคน ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เจ็ดโมงเช้าพระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เริ่มมีแสงสว่างมองให้เห็นทางแล้วค่ะ เช้าของวันนี้เหมือนเครื่องจะไม่เป็นใจนะคะทุกคน พังแล้วพังอีกค่ะ ถึงกับต้องเรียกช่างมาดูกันเลยทีเดียวค่ะก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ทุกคนเราก็จะได้พักไปด้วยค่ะ วันนี้นะคะมีอาราไบสามสาวมาช่วยด้วยนะ เป็นอาราไบนี่รายได้ดีค่ะทุกคน ต่ำๆนี่เขาได้วันละแสนกว่าเลยนะ แสนกว่าวอนเลยค่ะ เครื่องพังนะคะ ก็ได้พักคุยกันเสียงดังเจี๊ยวจ้าวน่าสนุกมากๆเลยค่ะ แต่ว่าให้ไปเป็นอาราไบจับหอยทุกวันนี้ก็ไม่ไหวนะคะ ทุกคนเหนื่อยร่างมากค่ะ แต่เงินดีนะ ได้เวลาลุยงานต่อแล้วค่ะทุกคน ช่างซ่อมเครื่องได้แล้วค่ะ กลับสู่ตำแหน่งของตัวเองค่ะทุกคน วันนี้นะคะพวกผู้ชายต้องไปส่งหอยที่ทะเลค่ะทุกคน จะมีแต่สาวๆพากันทำงานรอนะคะ สามคันรถขนาดนี้เป็นเงินเท่าไหร่นะ เรานะคะก็ต้องลุยกันล่วงหน้าไปก่อนค่ะ จริงๆเท่าแก่บอกว่าให้รอผู้ชายกลับมาก่อนนะคะ แต่อาจุมาสองคนนี่สิคะทุกคนอยากจะทำรอค่ะอ้าวจัดไปค่ะ มีแต่สาวๆก็ต้องช่วยกันแบบนี้แหละค่ะทุกคนเราเองนะคะก็ไม่เคยมาอยู่ตำแหน่งนี้ด้วยสิ ลองให้หมดทุกตำแหน่งค่ะทุกคน ตัวเล็กพริกขี้หนูนะ ถึงกลับไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะ บอกให้ชอนชอนฮีคือให้ช้าๆให้เขาหน่อยนะคะทุกคน ทำกันไปได้สักพักนะคะ ก็นึกถึงว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่พระเอกจะมาสักทีนะ ทั้งยกพับพันนะคะ ยกคูพัน ทั้งโกยนะคะ อื้อหือ มันแท้ๆ มาถึงช่วงสำคัญกันแล้วค่ะทุกคน นี่ราดน้ำยาลงก้นบ่อนะคะ เพื่อที่ให้หอยเขาไม่เกาะตัวแน่นค่ะทุกคน จะทำการโกยขึ้นมาแล้วนะ อาจุมาก็ถามแล้วว่าเนี่ยหอยติดอยู่ข้างกำแพงตัวหนึ่งไม่เอามาล่ะ ไอ้นะคะ โกยจนกระดองมันแตกมันตายไปแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ สภาพก้นบ่อเวลาโกยก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน พระเอกของเรากลับมาแล้ว
โกยกับไอ้สองคนไอ้บอกโอ้โห มันสุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย
แดเนียลบอกถาดโกยมันไม่มีแรงนะคะทุกคน Him of Soul ก็เลยขอเปลี่ยนอันใหม่ค่ะ เสร็จภารกิจของวันนี้แล้วนะคะ เราก็นำหอยเบอร์สองมาปล่อยก่อนนะคะทุกคน รอลูกค้ามาซื้ออีกทีนึงค่ะ
เอามาทำแล้วปล่อยทั้งหมดเนี่ย โอ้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  หอยเวียนหัวหมดแล้ว ต้องแดเนียลนี่ต้องแดเนียลแดเนียลฮานายโย เฮฮานา <laughs> ดูนะดูแดเนียล เธอดูไว้
แต่จะเหมือนกัน
ไม่เหมือนดูเขาดูเขาไม่สะดุดเลยนะ พี่นันสู้พี่นันไม่ได้พี่นันเทเลย
จบการจับหอยของปีนี้แล้วนะคะทุกคน ตัวนี้เป็นตัวเล็กค่ะ ปีหน้าก็จะปล่อยเริ่มเลี้ยงตัวเล็กๆ จะไม่ใช่เป็นตัวนี้นะคะ เล็กมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ตัวเล็กมันขึ้นมาจากก้นบ่อนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็กด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้ำพริกอองฟองกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ